จะมีราคาพุ่งสูงขึ้นอีกหลายเท่าตัวนะครับภายในอีกไม่กี่ปีข้างหน้านี้นะครับเนื่องจากเหรียญของในหลวงรัชกาลที่ 9 นี้ ก่อนอื่นก็ขอกราบสวัสดีมิตรรักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่าทุกผู้ทุกคนนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็มาพบกันอีกครั้งหนึ่งครับกับการพูดคุยกันเกี่ยวกับเหรียญกษาปณ์ครับซึ่งวันนี้นะครับเรา จะนำเหรียญ5 บาทนะครับซึ่งเป็นเหรียญที่ มีราคาประเมินไว้ค่อนข้างที่จะน่าสนใจนะครับสำหรับเหรียญทั้ง3เหรียญนี้ครับ ซึ่งจะมีปีพศอะไรบ้างนะครับอยากให้ พี่ๆน้องๆนะครับนักสะสมเหรียญที่เป็น นักสะสมรุ่นใหม่ครับรับชมคลิปให้จบนะครับเพื่อจะได้รับทราบ ข้อมูลเกี่ยวกับเหรียญ5 บาททั้ง3เหรียญราคาสูงนี้ไปพร้อมๆกันนะครับก่อนอื่นนะครับก่อนที่เราจะมาเข้าเรื่องราว ของเหรียญ5 บาททั้ง3เหรียญนี้นะครับเราก็อยากจะขอกราบขอบพระคุณพี่ๆน้องๆครับที่ ได้ช่วยกันนะครับกดไลค์กดแชร์ครับกดกระดิ่งสั่นติดตามให้กับช่องของเรานะครับเพื่อที่จะได้เป็น กำลังใจเล็กๆน้อยๆนะครับมา หาข้อมูลนะครับเกี่ยวกับเหรียญกษาปณ์มาฝากพี่ๆน้องๆได้รับทราบรับชมกันนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับมาดูกันที่เหรียญแรกนะครับ เป็น เหรียญ5 บาทนะครับรุ่นปีพุทธศักราช 2542 นะครับเป็นอีกเหรียญหนึ่งครับยอดผลิตออกมาไม่เยอะเท่าที่ควรนะครับซึ่งณปัจจุบันนี้ครับก็ถือว่าเป็นเหรียญที่ค่อนข้างจะหายากนะครับเนื่องจากว่าเราไม่ได้เห็นกันบ่อยนะครับในสภาพการ ใช้เงินในปัจจุบันนี้ครับส่วนมากเราจะ เห็นก็คือเป็น เหรียญรุ่นใหม่ซะมากกว่านะครับที่ จะเห็นได้กันบ่อยครับหรือว่าถ้าเป็นเหรียญของในหลวงรัชกาลที่ 9 จริงๆครับก็จะเห็น แบบเหรียญรุ่นหลังปีพ.ศ. 2551 เป็นต้นมานะครับเอาละครับเรามาดูกันที่ข้อมูลของเหรียญนะครับเป็น เหรียญกษาปณ์นะครับคิวโปนิกเกิลนะครับสอดไส้ทองแดง ราคาหน้าเหรียญอยู่ที่5 บาทขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางครับ24 มิลลิเมตรน้ำหนัก 7.5 กรัม ด้านหน้านะครับก็จะเป็นพระบรมรูปนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวาทรงเครื่องบรมขัตติยราชภูษิตาภรณ์ฉลองพระองค์คุย ภายในวงขอบเหรียญด้านขวานะครับก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่าภูมิพลอดุลยเดช ส่วนด้านซ้ายนะครับก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่า รัชกาลที่ 9 นะครับส่วนตรงชิดขอบเหรียญนะครับอย่างที่ท่านเห็นนี้นะครับก็จะมีลักษณะเป็นรูป เก้าเหลี่ยมนะครับ มาดูด้านนอกครับขอบนอกของเหรียญนะครับ ก็จะมีลักษณะเป็นรูปเฟืองจักรครับ ส่วนที่ท่านเห็นนะครับ สีขาวๆนะครับ และสี ค้ำๆนะครับ ที่อยู่ตรงขอบเหรียญนี้ครับ นั่นก็คือส่วนผสมนะครับ ระหว่าง เนื้อนิกเกิลนะครับ กับเนื้อทองแดงนะครับ มาดูด้านหลังนะครับ ตรงกลางเหรียญนะครับ ก็จะเป็น พระอุโบสถนะครับ วัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามครับ ส่วนด้านบนครับก็จะมี ตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าประเทศไทยนะครับ ตามด้วยปีพศที่ผลิตนั่นก็คือปีพศ 2542 นั่นเองนะครับสำหรับด้านล่างครับก็จะเป็น ตัวเลขบอกราคานะครับ มีทั้งเลขไทยและเลขอาราบิกนะครับ โดยที่จะมีข้อความ คำว่าบาทนะครับคั่นอยู่ตรงกลางระหว่างตัวเลขทั้งสองนะครับสำหรับ เหรียญ 5 บาทนะครับ รุ่นปีพศ 2542 นี้นะครับ มียอดผลิตอยู่ที่ 50 ล้านนะครับ 760,000 เหรียญนะครับ ถือว่ามียอดผลิตออกมา ไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ไม่มากอย่างเท่าที่ควรนะครับ ถ้าหากว่าเรา ไปเปรียบเทียบนะครับ กับจำนวนประชากรของคนไทย ในปัจจุบันนี้ครับเป็นอีกเหรียญหนึ่งครับที่ หากันถือว่าหากันยากนะครับ เราไม่ค่อยได้พบเจอนะครับ ได้ตามสถานที่ทั่วไปนะครับ ส่วนมาก เหรียญชนิดหนาแบบนี้ครับ จะเริ่มหายไปจากระบบ หมุนเวียนไป บ้างเป็นบางส่วนแล้วนะครับ ส่วนมากที่เราเจอก็อย่างที่แจ้งไว้นะครับว่าอาจจะเป็นเหรียญที่หลังปีพศ 2551 เป็นต้นมานะครับ ตั้งแต่ นี้นะครับ แล้วก็เป็นเหรียญของในหลวงรัชกาลที่ 10 เป็นส่วนมากนะครับ ส่วน ราคานะครับที่ประเมินไว้นะครับ ราคาประเมินไว้จะอยู่ที่เหรียญละ 100 บาทนะครับสำหรับเหรียญ UNC ครับซึ่ง มีแนวโน้มมากๆนะครับว่า ราคาอาจจะพุ่งสูงขึ้นอีกหลายเท่าตัวนะครับ ถ้าหากว่า สถานการณ์ยังเป็นอยู่แบบนี้นะครับสำหรับเหรียญ รุ่นปีพศ 2542 นะครับของในหลวงรัชกาลที่ 9 นี้นะครับ มาดูกันอีกหนึ่งเหรียญนะครับ เป็น เหรียญปีพศ 2545 นะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับมียอดผลิตออกมาที่ น้อยกว่าปีพศ 2542 นะครับ เรา ไปดูข้อมูลของเหรียญนะครับ เป็นเหรียญกระสาบนะครับ คิวโปนิกเกิลนะครับสอดไส้ทองแดงราคาหน้าเหรียญอยู่ที่ 5 บาท เส้นผ่าศูนย์กลางครับ 24 มิลลิเมตรน้ำหนัก 7.5 กรัม ด้านหน้านะครับก็จะเป็น พระบรมรูปนะครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวานะครับทรงเครื่องบรมขัตติยราชภูษิตาภรณ์ ฉลองพระองค์คุย ภายในวงขอบเหรียญด้านขวานะครับก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่าภูมิพลอดุลยเดช ส่วนด้านซ้ายนะครับก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่ารัชกาลที่9นะครับด้านขอบเหรียญนะครับก็จะมี ลักษณะเป็นรูปเก้าเหลี่ยมนะครับ ขอบเหรียญด้านนอกนี้นะครับก็จะมีลักษณะเป็นรูปเฟืองจักรนะครับอย่างที่เห็นนะครับ ด้านหลังนะครับ ตรงกลางเหรียญนะครับก็จะเป็นพระอุโบสถ วัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามนะครับส่วน ด้านบนครับก็จะมีตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าประเทศไทยนะครับตามด้วยปีพศที่ผลิต นั่นก็คือปีพศ 2545 นะครับสำหรับด้านล่างครับก็จะเป็น ตัวเลขบอกราคานะครับ โดยที่จะมีข้อความคำว่าบาทนะครับ อยู่ตรงกลางระหว่างตัวเลขทั้งสองครับส่วนขอบเหรียญนะครับชิดขอบเหรียญครับก็จะมีลักษณะเป็นรูปเก้าเหลี่ยมเหมือนกันกับด้านหน้านะครับส่วน ลวดลายของเหรียญนะครับก็ยังชัดเจนและสวยงามครับมีทั้ง ลวดลายกระเบื้องครับลวดลายพระอุโบสถนะครับนั่นก็คือลักษณะเด่นนะครับและจุดเด่น ของเหรียญ5 บาทชนิดหนานะครับซึ่งก็มีลวดลายที่ยังคมชัดและสวยงามนะครับส่วน เหรียญ5 บาทนะครับปีพศ 2545 นี้นะครับมียอดผลิตอยู่ที่ 29 ล้านนะครับ 601,500 เหรียญนะครับซึ่ง ยอดผลิตออกมาถือว่าค่อนข้างจะ น้อยนะครับแล้วก็มี แนวโน้มนะครับว่าจะมีราคาพุ่งสูงขึ้นอีกหลายเท่าตัวนะครับภายในอีกไม่กี่ปีข้างหน้านี้นะครับเนื่องจากเหรียญของในหลวงรัชกาลที่ 9 นี้นะครับได้มีการเรียกเก็บคืนไปเป็นจำนวนมากแล้วนั่นเองนะครับเพื่อที่จะนำไป หลอมแล้วก็นำไปผลิตเป็นเหรียญกษาปณ์รุ่นใหม่นะครับออกมาใช้ในระบบ หมุนเวียนของบ้านเรากันต่อไปนะครับส่วน ราคาที่ประเมินไว้นะครับณปัจจุบันข้อมูลปัจจุบันล่าสุดนะครับ ราคาประเมินไว้จะอยู่ที่เหรียญละ120 บาทนะครับสำหรับ เหรียญ UNC นะครับ มาดูอีกเหรียญหนึ่งนะครับอีกรุ่นหนึ่งนะครับเป็น เหรียญ5 บาทนะครับ ปีพุทธศักราช 2539 นะครับซึ่ง เหรียญปีพศ 2539 นี้นะครับได้จัดทำขึ้นมา 2 แบบนะครับแบบแรกก็จะเป็นแบบหลังวัดนะครับที่นำมาเป็นตัวอย่าง ในวันนี้นะครับแล้วก็อีกแบบหนึ่งครับจะ เป็นแบบเหรียญกาญจนาภิเษกนะครับครบรอบ สิริฉลองสิริราชสมบัตินะครับครบรอบ50 ปีนะครับของในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับซึ่ง เหรียญแบบกาญจนานี้นะครับก็ได้จัดทำขึ้นมา ทุกแบบนะครับสำหรับ เหรียญกษาปณ์นะครับซึ่งไม่ว่าจะเป็นเหรียญ25 สตางค์50 สตางค์1 บาท 5 บาทหรือเหรียญชนิด10 บาทนะครับซึ่ง ได้จัดทำขึ้นมาทุกแบบครับเพื่อเฉลิมฉลองนะครับงานครบรอบ ครองราชย์นะครับ 50 ปีของในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับ เราก็มาดูกันที่ข้อมูลของเหรียญนะครับ เป็น เหรียญกษาปณ์นะครับคิวโปนิเกิลสอดไส้ทองแดงราคาหน้าเหรียญอยู่ที่ 5 บาทเส้นผ่าศูนย์กลางครับ 24 มิลลิเมตรน้ำหนัก 7.5 กรัม ด้านหน้าก็จะเป็นพระบรมรูปนะครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ส่วน ด้านหลังนะครับก็จะมี พระอุโบสถวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามครับด้านบนก็จะมีตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าประเทศไทยนะครับ ตามด้วยปีพศที่ผลิต นั่นก็คือปีพศ 2539 นะครับสำหรับด้านล่างครับก็จะเป็นตัวเลขบอกราคา โดยที่จะมีข้อความ คำว่าบาทนะครับคั่นอยู่ตรงกลางระหว่างตัวเลขทั้งสองนะครับสำหรับ เหรียญ 5 บาทนะครับ รุ่นปีพศ 2539 นี้นะครับ มียอดผลิตอยู่ที่ 28 ล้านนะครับ 485,000 เหรียญนะครับ ซึ่ง ถือว่ามียอดผลิตออกมาที่ค่อนข้างจะน้อยครับ แล้วก็ยัง ถือว่าเป็นเหรียญอีกแบบหนึ่งครับที่ หากันค่อนข้างจะยากนะครับ ในสภาพการปัจจุบันนะครับ ซึ่งเหรียญชนิดหนานะเป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับที่ยัง หายากครับส่วนมากที่เราจะเจอก็ยัง อย่างที่แจ้งไปครับเป็นเหรียญที่ผลิตออกมา หลังปี 2551 นะครับ หรือว่าอาจจะเป็นเหรียญของในหลวงรัชกาลที่ 10 เป็นต้นไปนะครับ ส่วนมากในปัจจุบันนี้นะครับ ส่วนราคาที่ประเมินไว้นะครับ ราคาที่ประเมินไว้จะอยู่ที่เหรียญละ 100 บาทนะครับสำหรับ เหรียญ UNC นะครับ เอาละครับสำหรับวันนี้นะครับ เราก็มีข้อมูลมาฝากพี่ๆน้องๆกัน เพียงแค่นี้นะครับ ถ้าชอบคลิปของเราก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญครับอย่าลืมกดกระดิ่งสั่นติดตาม ท่านจะไม่พลาดข้อมูลที่เราอัปเดตมาให้ท่านรับชมกันทุกวัน สำหรับวันนี้นะครับถ้าหากข้อมูลของเหรียญนะครับ ผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัย มาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ คลิปหน้าคลิปต่อไปครับ เราจะนำเสนอเหรียญ แบบไหนมา ให้กับพี่ๆน้องๆได้รับชมกันโปรดติดตามกันคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ